ค่ะร้านขวัญมอเตอร์ซาวด์ค่ะ หมดข้ออ้างในการเดินทางตีห้าออกได้เลยนะคะ เพราะว่าเรามีไฟแล้วเราไม่ต้องห่วงตีห้าตีสี่เราไปได้แล้ว ไฟร้านขวัญมอเตอร์ซาวด์
ไม่ต้องรอให้ฟ้าสาง
ไม่ต้อง ไม่ต้องร้อยสว่างไม่ร้อนด้วยขับขี่กลางคืน เอาละค่ะกับ Honda XADV ค่ะคันนี้ค่ะ โดนจากการป้ายยาของเพื่อนมานะคะ
อ่า
เพื่อนก็พานำมาเพราะเพื่อนก็เอามาติดแล้ว สอง คันนะคะ มาคันนี้มาพาเพื่อนมาค่ะกับ XADV ไม่มี crash bar ลูกค้าชอบถามว่าผมไม่มี crash bar XADV ติดตั้งได้ไหมติดตั้งได้เลยค่ะ เป็นตำแหน่งนี้แล้วก็ลำแสงไม่บดบังด้วยนี่นะคะ ใช้ยึดกับรูน็อตเดิมตรงนี้นะคะ เป็นประมาณนี้เลยพี่ขวัญสร้างขาขึ้นมาใหม่อ่ะเรามาดูลำแสงไฟกันดีกว่า ไฟเดิมรถนะคะอ่ะขีดเดียว คือไฟสีขาวค่ะ เปิดสีขาว มีรถตัดหน้ามาค่ะ พาร์คไฟสูงขอทางเขาได้เลยนะคะ ตรงกลางปิดค่ะนี่นะคะ เปิดสีเหลือง สีเหลืองคือไฟสูง ร้อยเปอร์เซ็นต์เน้นย้ำใช้กลางวันทำความเร็วค่ะ พาร์คไฟได้เช่นกันค่ะ หรือเดี๋ยวพี่เขาจะไปภูทับเบิกใช่ไหม เปิดลำแสงนี้ไปเลยตอนเจอหมอกมองไม่เห็นทางรถ
ดีดีดี
รถสวนมาปิดให้เขา
ได้สตรอเบอรี่กินฟรีแน่มือ
<laughs> นะคะรถรถสวนมาปิดให้เขาหรือใช้พาร์คไฟอย่างเดียวได้ สวิตช์ติดอยู่ตำแหน่งนี้ค่ะ เอาละ
มาทั้งพวง
เตรียมตัวออกเดินทางได้นะคะ เอาล่ะลูกค้าท่านใดสนใจ
เออขอบคุณอามากนะครับสวัสดีครับ
อยากติดตั้งไฟสปอตไลท์มาหาขวัญนั่นแหละขอบคุณมากนะคะ เอามาติดอีกนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ